สวัสดีเจ้า วันนี้เฮาจะจวนมาเยียะเมนูส้มหมู ขั้นตอนก๋านเตรียมวัตถุดิบ เฮาจะต้มหนังหมูไว้หื้อมันสุก เสร็จแล้วก็หั่นเป๋นเส้นๆ เจ้า เมื่อหั่นหนังหมูเป๋นเส้นๆ เสร็จแล้ว เฮาจะนำหนังหมูตี้หั่นเป๋นเส้นไปโรยเกลือเม็ด แล้วก็ขยำ ขยำ ขยำ หื้อมันตี้อยู่ในหนังหมูมันออก เวลาตี้ถนอมอาหาร มันจะทำหื้อส้มหมูของเฮาบ่บูดง่าย เสร็จแล้วก็ไปล้างผ่านน้ำ หื้อมันสะอาดแหมรอบ เป๋นก๋านเตรียมหนังหมู แล้วก็มาเตรียมวัตถุดิบก็คือหมูสับ เกลือเม็ดต๋ำละเอียด ข้าวเหนียวนึ่งแจ้น้ำ ล้างน้ำ บีบน้ำออก แล้วก็กระเทียมไทยต๋ำละเอียด เสร็จแล้วเฮามาทำส่วนผสมตวยกั๋นเลยเจ้า โรยเกลือเม็ดตี้ต๋ำละเอียดแล้วเจ้า เสร็จแล้วก็ใส่กระเทียมต๋ำละเอียด วันนี้เฮาใจ๊เป๋นกระเทียมไทย เพราะว่ามันจะมีความหอม จะทำหื้อส้มหมูของเฮาอร่อยมากขึ้น เสร็จแล้วบ่ต้องรอจ๊า ขยำส่วนผสม คนคลุกเคล้าหื้อเข้ากั๋นก่อน คลุกไปเรื่อยๆ แล้วก็นำข้าวเหนียวนึ่งแจ้น้ำ บีบน้ำออก สาเหตุตี้ต้องใจ๊ข้าวเหนียวนึ่งไปล้างน้ำ เพราะว่าจะล้างหื้อยางในข้าวเหนียวมันออก ส้มหมูเฮาจะได้บ่บูด จะได้เก็บไว้เมินๆ เสร็จแล้วก็โรยหนังตี้ล้างสะอาดเรียบร้อย อ้อ ลืมบอกไปเจ้า ว่าเฮาล้างทำความสะอาดมือหื้อมันสะอาดเรียบร้อยแล้วเจ้า ก่อนตี้จะมาคน ปั้นแหนมเป๋นก้อนๆ ขั้นตอนก๋านปั้นก็สำคัญยิ่งนัก ต้องปั้นหื้อมันแน่นๆ ส้มหมูมันจะได้บ่บูดบ่โอ มันจะทำหื้อส้มหมูเป๋นง่าย ปั้นไปเรื่อยๆ วันนี้เฮาปั้นเป๋นก้อนใหญ่น้อยเจ้า เพราะว่าเฮาขี้คร้านห่อนั่นเอง ขั้นตอนก๋านห่อก็มีขั้นตอนสำคัญอยู่อย่าง คือเวลาตี้ห่อ เฮาก็จะห่อแน่นๆ เหมือนกั๋น เพราะว่าส้มหมูมันจะได้เป๋นง่ายๆ เฮาใจ๊ใบตองสามจั้น นำก้อนหมูมาใส่ในใบตอง แล้วก็พันหื้อมันแน่น พันเสร็จก็พับหัวพับท้ายตอง แล้วก็ใจ๊หนังยางมัดหัวมัดท้าย กั๋นแมลงเข้าไป เมื่อเฮาห่อเสร็จแล้ว หน้าต๋าส้มหมูของเฮาก็ออกมาเป๋นจะอี้เจ้า สามารถทำกิ๋นได้ทุกครัวเรือนเลยเจ้า เป๋นวิธีถนอมอาหารโบราณเจ้า นำไปปิ้งย่างไฟหอมๆ กิ๋นกับข้าวนึ่งเจ้า วันนี้ต้องขอตั๋วลาไปก่อนเจ้า สวัสดีเจ้า